สวัสดีค่ะน้องๆ พบกับพี่ปายนะคะ ที่ช่องปายกือค่ะ ก็วันนี้นะคะพี่ปายจะมาเกริ่นเกี่ยวกับน้องพริกขี้หนูนิดนึงเนาะก็ถ้าใครได้เข้าไปดูคลิปที่ผ่านมานะคะ จะรู้ว่าพี่ปายเนี่ยได้ไปคุยกับช่างโตยแล้วนะ เกี่ยวกับการแต่งน้องพริกขี้หนูค่ะ ก็ตอนนี้นะคะคิวค่อนข้างยาว เพราะว่าช่างโตยเนี่ยจะต้องทำรถให้พี่เบล แล้วก็พี่บิลลี่นะคะ แล้วก็ไหนจะลูกค้าหน้าร้านอีกนะคะ อดใจรอกันนิดนึงนะคะ เพราะก็เห็นกันแล้วใช่ไหมว่าพี่ปายก็ไม่ได้ทิ้งเกี่ยวกับการแต่งรถน้องพริกขี้หนูเลย แต่วันนี้นะคะ พี่ปายอยากจะให้น้องๆนะคะ ช่วยกันดูรถ City ให้พี่ปายอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ว่าพี่ปายเนี่ยควรจะแต่งอะไรยังไงตรงไหนเพิ่มได้บ้างนะคะ เพื่อที่จะเอาใจน้องๆ FC ของพี่ปาย ก็คืออย่างนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันเนาะว่าพี่ปายเนี่ยก็จะพยายามอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ แล้วก็คอมเมนต์ไหนถูกใจนะคะ พี่ปายก็จะแต่งรถตามน้องคนนั้นเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูรถ City กันนะคะ พี่ปายจะให้ดูทีละจุดเลย เอ้ยตรงนี้แต่งแล้วนะ อะไรแต่งแล้วนะ ก็ตรงไหนที่น้องๆเห็นแวบเอ้ยพี่ปายแต่งตรงนี้เพิ่มไหมอะไรไหม ก็ทักแล้วก็เม้นต์กันมาได้เลยนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปชมรถ City กันเลยค่ะ ค่ะ ยามว่างแบบนี้นะคะ น้องๆ ก็อย่าลืมไปโหลดเกมดีๆ มาเล่นนะคะที่ @55 fifagame นะคะ เพราะว่าเกมที่นี่นะคะ มีให้เลือกเล่นเยอะมากๆค่ะ เผลอๆนะ เล่นดีแจ็คพอตแตก อุ้ย ได้เงินไปกินขนมฟรีๆรัวๆเลยค่ะน้องๆ แล้วก็บอกได้เลยนะคะว่าที่นี่เป็นที่เดียวนะคะ แล้วก็ที่แรกที่รับ True Wallet ค่ะ แล้วเวลาน้องแบบแจ็คพอตแตกนะ เขาไม่มีนะคะที่แบบว่าจะปิดเว็บหนีหรือแบบเอ้ยไม่จ่ายอะไรเงี้ยไม่มีนะคะ เพราะที่นี่นะคะพี่ปายการันตีได้เลย เขาเป็นเว็บที่เปิดมานานค่ะ เชื่อถือมั่นใจได้ 100%เลยค่ะน้องๆ อยากรู้ใช่ไหมคะต้องทำยังไง เพียงแค่น้องๆ add กันเข้าไปที่ @55 fifagame ค่ะ แล้วจะต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะ เข้าไป add เกมมาเล่นกัน แล้วก็ไปหาเงินค่าขนมมากินด้วยกันเลย นี่เลยค่ะ ก่อนอื่นพี่ปายก็จะมาให้มาชมภายในก่อนนะคะ ภายในเนี่ยในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยพี่ปายก็ใส่ในส่วนของกรอบนะคะไอรอนแมนไปแล้วก็จะมีคอนโซลหน้านะคะ แล้วก็มีเครื่องเสียงก็จะเป็นเครื่องเสียงแบบว่าของพี่ปายเนี่ย คือเดิมๆมาจากโชว์รูมเลยนะคะ ไม่ได้ต่อเติมเสริมแต่งอะไรเลย เกี่ยวกับเครื่องเสียงนะคะ อันนี้เครื่องเสียงเนี่ยก็จะเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่พี่ปายแบบว่าอยากจะทำแล้วก็อยากจะเพิ่มมากเลยนะคะ เพราะพี่ปายเนี่ยเป็นคนที่ชอบฟังเพลงในระหว่างขับรถอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าน้องๆเห็นกันว่ายังไงคะเกี่ยวกับเรื่องเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งก็จะเป็น ในส่วนของนี่ค่ะคอนโซลข้างก็คือรถ City เนี่ยใช้มาประมาณ10 กว่าปีแล้วนะคะ ก็จะค่อนข้างเก่าก็ที่พี่ปาย อันนี้ก็คือจะมองว่าอยากจะใส่ลายไม้อะไรอย่างนี้นะคะคอนโซลข้างนะคะ ตรงนี้ก็เบาะเบอร์อะไรเนี่ยก็เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ นี่ภายในก็ ไม่มีอะไรมากเนาะเพราะว่าพี่ปายเนี่ยได้ใส่เบาะไอรอนแมนไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนภายในเนี่ย พี่ปายว่ามันก็สวยดีอยู่แล้วนะคะ อย่างเงี้ย ก็ มีแต่อันนี้แหละเครื่องเสียงแล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านข้างนะคะ ที่ว่าอาจจะใส่เป็นหนังหรือลายไม้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต้องไปปรึกษากับ ร้านอะไหล่แต่งรถด้วยนะคะ ว่าเขาสามารถทำให้ได้ไหมนะคะ ค่ะจากที่น้องๆนะคะ เห็นภายในของรถที่พี่ปายให้ดูแล้วเนี่ย คือหลักๆที่อยากจะแต่งเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของเครื่องเสียง แล้วก็คอนโซลด้านข้างนะคะ อาจจะแต่งเป็นลายแบบหนังหรือลายไม้อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ที่พี่ปายวางโปรเจกต์เอาไว้นะคะ อันนี้ในส่วนของภายใน เพราะว่าภายในเนี่ยจากที่เห็นเนี่ยก็เห็นไหมคะ พี่ปายก็จะแต่งแบบว่าไอรอนแมนไว้บ้างแล้วอะไรเนี้ยค่ะ เบาะก็คือตอนนี้มันสวยอยู่แล้ว ก็จะเหลือภายนอกที่ว่าจะยังไม่ค่อยได้แต่งไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันว่าจะแต่งอะไรเพิ่มดีบ้างนะคะ เดี๋ยวพาน้องๆไปดู นี่ค่ะพี่ปายก็จะพามาดูในส่วนของตัวรถด้านนอกนะคะ ก็นี่ค่ะสเกิร์ต นะคะ สเกิร์ตรอบคันก็ที่ว่ามีเป็นยังไงบ้างคะน้องๆเห็นว่าควรจะเปลี่ยนดีไหมอะไรไหมนะคะ นี่ เนี่ยแล้วก็ถ้าใครสังเกตนะ คือไฟตรงนี้ไฟฝั่งเนี้ยจะเหลือง นะคะ ฝั่งขวาเนี่ยจะเหลืองกว่าฝั่งซ้ายนะคะ ตอนที่ว่ารถไปทำมานี้นะคะ เห็นไหมถ้าใครสังเกตเห็นไหม เหมือนตอนที่เปลี่ยนเขาไม่ได้ใช้อะไรแท้ในการเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ปายก็ว่าเนี่ยจะลองเข้าสู่แล้วให้เขาทำให้ใหม่ นะคะ เกี่ยวกับโคมไฟด้านหน้าด้านนี้นะคะ นี่เลย แล้วก็ อันนี้เป็นร่องรอยของการชนในรอบที่แล้ว นะคะแล้วเนี่ยสเกิร์ตมันรอยขูดเยอะมาก ขูดถลายเต็มไปหมดเลยอ่ะก็ว่าจะเปลี่ยนสเกิร์ตเหมือนกันนะดูดิ เต็มไปหมดเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็นี่นะคะ มันก็จะหลุดง่าย ก็สเกิร์ตนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ปายตั้งใจว่าอยากจะเปลี่ยนนะคะ น้องๆเห็นกันว่ายังไงบ้างนะคะ ก็คอมเมนต์มาช่วยพี่ปายคิดนิดนึงนะคะ ช่วยแบบเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็สภาพ รถที่ไม่ได้ล้างนะคะ ก็ช่วงนี้หน้าฝนเนาะ ตกทุกวันค่ะที่ขนอม นะคะ ก็ เนี่ยสเกิร์ตถ้าจะเปลี่ยนก็คงจะเป็นสเกิร์ต รอบคันนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ นี่เลย สเกิร์ตรอบคันแล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นท่อคู่นะคะ ท่อคู่ข้างหลัง เอาแบบ ให้มันดูเท่ๆสวยๆไปเลย อะไรอย่างนี้เนาะ นี่ค่ะ ก็วันนั้นที่ไปเปลี่ยนก็มีข้างนอกรู้สึกว่าจะเปลี่ยนแต่ป้ายกรอบป้ายเนาะยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะคะ นี่ แล้วก็อันเนี้ย เห็นไหมสเกิร์ตร่องรอยไม่รู้ใครมาเฉี่ยวนะคะ แต่ก็ถ้าล้างก็น่าจะออกนะคะ เนี่ย มันเป็นรอยดีหรือรอยเฉี่ยว อันนี้พี่ไปก็ไม่แน่ใจทำสีก็น่าจะพออยู่เนาะ นี่เลย แล้วก็รู้สึกว่าตอนนั้นน่ะ มีน้องๆนะคะ มีคนน้องๆคนหนึ่งคอมเมนต์ว่าพี่ปายเปลี่ยนล้อแม็กไหมอะไรไหมนะคะ อันนี้ก็คิดอยู่นะ แต่พูดถึงอะ ล้อเดิมๆอะลายแม็กพี่ปายว่า มันก็ดูสวยนะ เพราะว่าตอนที่พี่ปายออกรถเนี่ยก็คือ City คันนี้เป็นตัวท็อปนะคะ เป็นตัวท็อปเลยที่ตอนออกมาเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วนะคะ เห็นไหมมันหลุดออกมา เนี่ยค่ะ อยากจะเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนล้อแม็ก 4 ล้อ ถ้าว่าใครมีแบบว่าลายล้อแม็กสวยๆอะไรนะคะ ก็สามารถส่งรูปมานะคะ ใต้คอมเมนต์ได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ แล้วก็วันนั้นได้เปลี่ยนอีกตัวเสารับสัญญาณ ไปแล้วนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนแล้ว แล้วก็ฟิล์ม หลังรถนี่ก็น่าจะเปลี่ยนนะ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหม มันลอกออกหมดแล้วอ่ะ มันกันความร้อนไม่ค่อยได้แล้วนะคะ มันกันความร้อนไม่ค่อยได้ก็คือ ถ้าติดฟิล์มเนี่ยก็คงคือต้องเปลี่ยนฟิล์มรอบคันนะคะ ดูร่องรอยจากฟิล์มแล้วก็ เนาะ สภาพนานเหลือเกินนะคะ ก็คงต้องเปลี่ยนนะ แล้วก็ติดฟิล์มบานหน้าเต็ม นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ที่ใต้ นอกจากฝนตกแล้วเวลาร้อนนี่ก็ร้อนมากนะคะ ถ้าขับไปช่วงกลางวันเนี่ยก็ดำเลยแหละ โอ้ นี่ ที่ปัดน้ำฝนอีก โอ้โห อันนี้ก็เก่าได้ที่แล้วนะ ก็คงน่าจะต้องเปลี่ยนได้แล้วนะคะ ทยอยเปลี่ยนกันอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะน้องๆว่าไหมคะ ถ้าเปลี่ยนทีเดียวตูมเลยอ่ะ คงจะแบบหนักนะหนัก หนักอึ้งเลยแหละ หลายอย่าง ก็ ยังไงก็ฝากน้องๆด้วยนะคะ ที่เห็นสภาพรถของพี่ปายแล้วเนี่ย ว่า พี่ปายเปลี่ยนตรงนั้นดีไหมตรงนี้ดีไหมก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ จะยินดีแล้วก็น้อมรับทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ไง อีกอย่างนึงนะคะ ป้ายทะเบียนของพี่ปายเนี่ย7411นะ บอกได้เลยว่าหวยอั้นทุกงวดไม่เข้าใจเหมือนกัน อั้นนะแต่ไม่ออก นะคะ อันนี้ โอเคค่ะ ก็ภายนอกก็จบเท่านี้เนาะ อาจจะเปลี่ยนสเกิร์ตรอบคันแล้วก็เปลี่ยนไฟเปลี่ยนอะไรไปนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการได้ไปชมรถ City นะคะ รอบคันของพี่ปายนะคะ ก็อย่างที่น้องได้เห็นกันแล้วนะคะ พี่ปายก็นั่นแหละฝากให้น้องๆนะคะ FC ทุกคนช่วยคอมเมนต์ให้พี่ปายด้วยนะคะ ว่าอยากจะให้พี่ปายเนี่ยแต่งอะไรเพิ่มตรงไหนเพิ่มบ้างนะคะ หลักๆเนี่ย จากที่เห็นนะ ก็คือที่พี่ปายอยากจะแต่งเพิ่มเลยอ่ะก็จะมี อยากจะเปลี่ยนเนี่ยก็คือโคมไฟเพราะมันเห็นแล้วรู้สึกเหมือนแบบ คือฝั่งขวาเนี่ยก็คือจะเป็น แบบไม่เหลืองนะคะ ฝั่งซ้ายเนี่ยไฟมันจะออกเหลืองๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เนี่ยแหละสิ่งที่พี่ปายอยากจะเปลี่ยน แล้วก็เกี่ยวกับสเกิร์ตรอบคันนะคะ ก็อยากจะใส่ท่อคู่อะไรคู่นะคะ ใส่ท่อคู่มันจะดูสปอร์ตดูสวยนะคะ แล้วก็ อะไรนะ มีตอนแรกมีอะไรแล้วบ้างนะ ก็จะมี โคมไฟไฟหน้าใช่ไหมคะ แล้วก็สเกิร์ตรอบคันปลายท่อคู่นะคะ3และแล้วก็ ที่อยากจะแบบมีน้อง คนนึงนะคะคอมเมนต์ว่าพี่ปายเปลี่ยนแม็กซี่อะไรอย่างเงี้ยก็แม็กก็เป็นที่น่าสนใจนะคะ ที่อยู่ในความคิดของพี่ปายว่าอยากจะเปลี่ยนนะคะ ก็ถ้าใครมีลายแม็กดีๆลายแม็กสวยๆนะคะ ก็ส่งรูปมาให้พี่ปายด้วยนะคะ ว่าอยากจะให้เปลี่ยนเป็นลายไหนที่มันเข้ากับ City สีดำนะคะรถคันนี้ของพี่ปายเป็นรถที่คู่กายคู่ใจพี่ปายเลยนะคะสำหรับ City คันนี้ แล้วก็ที่อยากจะทำเนี่ยคือทำสีใหม่ เพราะว่าแบบ ลายแบบคือรถทั้งคันเนี่ยเป็นรอยเป็นลายแบบรอยข่วนบ้างเอ่ยลายแบบโดนเฉี่ยวโดนแบบครูดแบบที่เนินสูงบ้างอะไรบ้างโอ้เยอะแยะมากเห็นแล้วแบบ เจ็บปวดอะคนรักรถอะจะรู้เนาะเวลารถเราเป็นรอยเป็นลายอะไรเงี้ยแบบมันเป็นอะไรที่แบบเจ็บปวดมากอะไรเงี้ยสงสารมากรักมากสำหรับรถนะคะ เพราะว่า รถคันนี้นะคะสำหรับ City สีดำเนี่ยคือบอกได้เลยว่าช่วยพี่ปายทำงานทำมาหากินเนี่ยคือแบบ เยอะมากอะเป็น10 ปีอะคือถ้าไม่ได้รถคันนี้บอกได้เลยว่าแบบ ก็ไม่รู้ว่าจะมาถึงจุดนี้ไหมเพราะว่าไหนจะไปส่งของให้ลูกค้าเอ่ยวิ่งหาของเอ่ยอะไรเอ่ยโอ้เยอะ เยอะจริงๆนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ City มากๆนะคะ ที่อยู่เคียงข้างกายข้างใจพี่ปายมาตลอด City เนี่ยก็คือ เป็นอะไรที่แบบ ช่วยพี่ปายเยอะมาก แล้วก็ไม่เคยพาพี่ปายเนี่ยไปเจออะไรหนักๆนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ FC ด้วยที่ติดตามพี่ปายมาโดยตลอดนะคะ ก็ยังไงแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่ปายด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้เห็นคลิปพี่ปายบ่อยๆ เพราะช่วงนี้พี่ปายตั้งท้องนะคะ ก็ประมาณ4 เดือนกว่าจะ 5 เดือนแล้วนะคะ อาจจะแบบเหนื่อยง่ายต้องพักผ่อนบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่ก็พยายามที่จะทำคลิปให้น้องๆดูกันต่อๆไปนะคะ อยากจะดูคลิปเกี่ยวกับอะไรก็เม้นมากันได้เลยนะคะน้องๆโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย รัก FC ทุกคนเลย